สวัสดีครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับ มาดูลูกอ้นนะครับ ลูกอ้น4ตัวนี้อายุ 32 วันนะครับ เกิดวันที่ 15 ธันวาคมนะครับ ชุดนี้เป็นตัวผู้1นะครับ ตัวเมีย3นะครับนี่นะครับ เริ่มแคะอาหารได้แล้วนะครับ นี่นะครับเป็นอ้นนะครับ นี่นะครับ แม่เขาเกือบ4โลนะครับ3ตัวบวกนะครับ น้ำหนักนะครับนี่นะครับ เป็นลูกชุดแรกนะครับ คลอด4ตัวเหลือ4ตัวนะครับ นี่นะครับ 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 ลูกอ้นนะครับ กำลังเริ่มกินอาหารได้นะครับ อีก10วันก็ย้ายบ้านแล้วนะครับ มีเพื่อนๆพี่ๆที่เขาจองกันไว้นะครับ ก็จะได้แบ่งๆกันไปเพาะเลี้ยงนะครับ นี่นะครับนี่ตัวนี้เล็กสุดเลย นี่นะครับ นี่นะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับที่ดูจนจบขอบคุณครับ สวัสดีครับ